ปัญหาเหงือกและฟันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ดูแลได้ ด้วยยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร
น้องบีขับแค่รับส่ง 5,000 กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า 5,000 กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอ่ะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้อง ๆ แต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736
ดอกบัวคู่ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป อร่อยกลมกล่อม เนื้อเยอะเต็มคำ
ท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้คือวันนี้เรามีเด็กๆนะฮะที่ สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว และก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายมากๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เองนะครับเราเลยจัดเป็นพิธีมอบรางวัล National Creative Youth Award
ค่ะ
เพื่อเชิดชูน้องๆ เด็กๆ เยาวชนที่มีความสามารถความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ประเทศไทยผ่านผลงานวัฒนธรรม รวมถึงการท่องเที่ยวนี่คือความถนัดของเด็ก ๆ ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งรางวัลครั้งนี้นะคะก็มาจากความตั้งใจค่ะของการเปิดพื้นที่ให้เด็กๆ แล้วก็เยาวชนเนี่ยได้แสดงศักยภาพอย่างสร้างสรรค์ผ่านการเรียนรู้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวนั่นเองนะคะของประเทศไทยผ่านมุมมองของเยาวชน ผ่านรายการ Show Me Your Kids นั่นเองที่ออกอากาศทางช่อง 5 ของเรานะคะ
ใครที่เป็นแฟนช่อง 5 นะฮะน่าจะได้ติดตามผลงานของน้องๆ ผ่านรายการ Show Me Your Kids ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตัดบางส่วนที่เป็นไฮไลท์ผลงานของน้องๆ มาให้ได้ดูกันนะฮะมีทั้งการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของเด็กและเยาวชนที่ได้รับรางวัลในวันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวมารับรางวัลกันนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้องๆกันก่อนครับ
Thailand. A journey that takes you through the heart of Thai traditions.
โซไดยอน ตัวนี้จะเป็นสอเสือลูก
Breathtaking nature.
And joyful adventures. Because when children go on a trip, it's not just about getting to go out and have fun, it's also a valuable experience for them.
นี่ฮะเป็นผลงานของน้องๆ เด็กและเยาวชนที่วันนี้จะมารับรางวัล National Creative Youth Award นะครับผลงานทั้งหมดเนี่ยไปตามชมกันได้ที่รายการเด็กนะฮะ
ค่ะ
Show Me Your Kids ซึ่งก็ออกอากาศทางช่อง 5 ของเรา
ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงเช้านะครับตอนนี้เด็กๆ พร้อมที่จะรับรางวัลแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเชิญผู้ใหญ่ใจดีวันนี้มาเป็นประธานมอบรางวัลให้กับน้องๆ เด็ก ๆ ด้วยนะครับ ท่านพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีนายกสมาคมธุรกิจอาเซียนสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะขอบพระคุณท่านด้วยวันนี้นี่เป็นผู้ใหญ่มามอบรางวัลให้กับน้องๆ เยอะเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราประกาศรายชื่อน้องๆเลยดีกว่านะครับ วันนี้มากันเยอะมากเลยนะครับ
คนแรกค่ะเด็กหญิงสุชาดาวัชรานันท์ค่ะ
ครับนี่เป็นรางวัลเยาวชนต้นแบบนะครับ ผู้สร้างสรรค์สืบสานวัฒนธรรมไทย และส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำปี 69 นะครับ
ค่ะต่อเลยค่ะ คนที่ 2 เด็กชายกฤษสังทองค่ะ
เด็กชายกรฤทธิ์สังทองนะครับ ต่อไปนะครับ เด็กหญิงรมิดาพงศกรนพดลครับเชิญครับ
A journey that takes you through the heart of Thai traditions.
ค่ะ เด็กหญิงยา ดาวราสินค่ะ
มาได้เลยจ้า
ค่ะ เด็กชายจิติพัฒน์ศาสนะค่ะ
เดี๋ยวมาได้เลยครับลูก
ค่ะ และต่อไปเด็กชายสิทธิพัฒน์เพชรยิ้มค่ะ ค่ะ เด็กหญิง
ซอไดยอ
วชิรยาอยู่เล็กค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสอเสือลูก
ต่อไปวชิรยาอยู่เล็กนะครับลูกมาเลยค่ะลูก โอเค ต่อไปนะครับเด็กชายสถิตคุณโนจาครับ มาครับลูก ระวังนะลูกไป
ได้จ้า หนูรับ
ต่อไปครับเด็กหญิงเวลาทองใหญ่ครับ ถือดีๆลูกกล่องใหญ่อะ โอ้โหไหว้สวยจังเลยคนนี้ลูก มองกล้องนิดนึงลูก ต่อไปครับเด็กชายปรวีเสวกจันทร์ครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะเด็กชายนนทวัฒน์ศรีชมพูค่ะ
โอเค
พันธิตาคชโกใสค่ะเด็กหญิงนะคะน้องเพลงร็อกค่ะ
ครับ ต่อไปเด็กหญิงชลุบลพันธยัตครับ
ค่ะ เด็กชายณพิษขันติโกมลค่ะ แล้วก็ เด็กหญิง นัดดาเฉลิมเกียรติค่ะ
โอ้มีตุ๊กตามาด้วยลูกโอ้เก่งมากลูก ขอบคุณค่ะไหว้ค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไปลูกไปลูกเดี๋ยวนะพาไปลูกไป ไปมาไปก่อนนะลูก
ค่ะเด็กชายกฤติพัฒน์เกรียงกฤติกาค่ะ
ไปลูกมาทางนี้ทางนี้ค่ะไปหาคุณแม่ไปหาคุณแม่ คุณแม่อยู่นู้น ไปหาพี่ๆลูก
ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กชายกฤติทิศเกรียงกฤติกาค่ะ น้องไอเฟลนะคะ แล้วก็เด็กชายหลี่เจียเลอร์จุยประเสริฐค่ะน้องเฉินเฉินครับ เด็กชายกวิน โรจนะธนประการค่ะ
It's not just about getting to go out and have fun.
เด็กชายมยองกิวกังน้องซันจ้า ค่ะ เด็กชายเซียนทองไพศาลพิสุทธิ์ค่ะ
ไปครับลูก เด็กชายพัชรดนัยชัยเทพครับ
A journey that takes you through the heart of Thai tradition.
เด็กชายซื่อหานหยูค่ะ น้องเอวาโยฮันนาดูตัวค่ะหรือว่าน้องเอวานะคะ
เชิญเลยครับ จับดีๆนะลูก ต่อไปครับเด็กชายพามพากรจิรเวชเดชาชาญครับ
ค่ะ น้องอาโปปรทัพ เฮียงจันจ้า
ไปลูกมาทางนี้ครับลูกมาทางนี้ลูกตามน้ามาครับลูกไปลูก
ได้ไหมครับ น้องคนต่อไปน้องพีทนะคะภัทรดลขุนภักดีค่ะ
ถือไว้นะครับ
ไม่ใช่เด็กชาย อันนี้เด็กชาย
ภัทรดล เด็กชายภัทรดลขุนภักดีนะครับ
โอเค
ต่อไปครับเด็กหญิงทันพิชชาคล้อยดีครับ
น้องอันนาค่ะ
ทางนี้ลูกเดินข้างหลังครับลูกเด็กหญิงปรียาการจักรวาลนิชครับ
น้องเชอแตมนะคะ
Breathtaking nature.
<laughs> ต่อไปครับเด็กหญิงพัชรกัน มุทิกุลโจรครับ
ค่ะ และต่อไปนะคะน้องเอย่า พิมนดาทรัพย์อุดมมากค่ะเอย่า
เอย่ามาครับลูก
จ้า <laughs>
คุณแม่มาได้เลยครับคุณแม่มาด้วยครับ ต่อไปครับเด็กหญิงทารินันอินทรจิตครับคุณแม่พามาเลยคุณแม่
ค่ะคุณแม่เข้ามาด้วยเลยก็ได้ค่ะ
มาเลยครับ
<laughs> น่ารักรับบันเด็กมากๆคุณผู้ชมค่ะต่อไปน้องเจ้าคุณค่ะธนบดีวงนาทิมค่ะ
ครับ
ว้าว
นี่นะฮะ นี่คือ34คนแรกที่เป็นรางวัลเยาวชนต้นแบบสร้างสรรค์สืบสานวัฒนธรรมไทยและการท่องเที่ยวนะครับต่อไป
แล้ว ค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นนะคะ
เด็กหญิงสุภรดาเผ่าเสถียรพันธ์ครับ
And joyful adventures.
ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กหญิงสุภานิดาเผาเสถียรพันธ์ค่ะ
เด็กหญิงลมิดาพงศกรนพดลครับ เด็กหญิงลมิดา เชิญเลยครับเด็กหญิงลมิดาพงศกรนพดล
ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กหญิงสุชาดาวัชรานันท์ค่ะ
ครับด้านนี้เลยต่อไปสุชาดาค่ะ ต่อไปครับเด็กหญิงกมลชยาชื่นบุปผาครับ ไม่มานะครับ
ค่ะ เด็กหญิงเวลาทองใหญ่ค่ะ
Because when children go on a trip, it's not just about getting to go out and have fun, it's also a valuable experience for them.
แล้วก็ น้องขวัญข้าวค่ะเด็กหญิงณัฐภาการเทาสิริค่ะ
Thailand.
และเด็กชายสถิตคุณโน
ครับ
A journey that takes you through the heart of Thai traditions.
จาค่ะ โอเค
มีหมายเลข19อีกคนหนึ่งนะครับเด็กชายหลี่เจียเลอร์จุยประเสริฐครับน้องเฉินเฉินนะครับ
ค่ะและเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะเก็บภาพร่วมกันนะคะให้น้องๆทยอย move มาเลยค่ะมายืนข้างหน้าด้วยเลยลูกมาตัวเล็กๆมายืนข้างหน้ากับพี่ ค่ะมาด้านนี้เลยค่ะโอเคค่ะ ป้า คุณ เด็กๆด้านนี้ลูก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มาครับ
มาเลยครับมาเลยฮะโอ้โหวันนี้เราเดี๋ยววันนี้ สตูคือมากเดี๋ยว จบจากรายการเราเดี๋ยวร่วมกิจกรรมวันเด็กที่ช่อง 5 กันต่อเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
ท่านพลเอกเสริมศักดิ์ฮะวันนี้มาเป็นประธาน มอบรางวัลกับน้องๆเป็นยังไงบ้างฮะท่าน
โอ้วันนี้ก็ <coughs> ผมมีความรู้สึก ออกไหมนี่
ออกครับออกครับมีไมค์อยู่ครับ เป็นไงฮะวันนี้
วันนี้นะ
Breathtaking nature.
ผมมีความ <coughs> รู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
พูดได้เลยครับท่าน
เอาใหม่นะ
มีไมค์อยู่ครับท่าน
วันนี้นะฮะเป็นวันที่มีความสำคัญอย่าง ยิ่ง ต่อเด็กไทย
ครับ
ทุกคนนะฮะทั่วประเทศ เพราะว่า วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ของชาติไทย
ครับ
ก็ขอส่งความสุข สวัสดี ไปยังเด็ก ทุกๆคนทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ happy นะในวันเด็กแห่งชาติในวันนี้ นะในฐานะที่ผม เป็นเด็กมาก่อน
ครับ
นะครับ ยืนหยัดอยู่ จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้
ครับ
ก็ได้ทำคุณงามความดี ให้กับประเทศชาติของเรา มามากต่อมาก นะเท่าที่จะทำได้ นะครับ เพราะนั้นก็ขอให้เด็ก ที่รัก ทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กที่ได้รับรางวัลดีเด่นในวันนี้
ครับ
ก็ ถือว่า เป็นผู้ทำ ชื่อเสียงให้กับครอบครัว ให้กับโรงเรียน ให้กับจังหวัดนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติบ้านเมืองของเรา
ครับ
เราจะต้องพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคต โดยพลังของเด็กในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น เด็กที่มารับรางวัลวันนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวอย่าง ของเด็กไทยทั่วประเทศครับ
ครับ
ก็ สุขสันต์วันเด็ก แห่งชาติในวันนี้ไปยังเด็กไทยทุกคน ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะฮะท่านพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีนายกสมาคมธุรกิจอาเซียนวันนี้ท่านมาเป็นประธานมอบรางวัลให้กับน้องๆนะฮะเป็นรางวัล National Creative Youth Award นะครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ประกาศรายชื่อของน้องๆนะครับมี2ประเภทคือเป็นรางวัลเยาวชนต้นแบบในที่นี้เนี่ยก็คือสร้างสรรค์ สืบสานวัฒนธรรมไทยด้านการท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็มีเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นเดี๋ยวมาคุยกับน้องท่านหนึ่งนะฮะที่วันนี้ได้ทั้งสองรางวัลเลยคือเยาวชนต้นแบบครับท่านแล้วก็เป็นรางวัลใช้ภาษาไทยดีเด่นน้องอันดา น้องอันดา มาตรงนี้อยู่กับน้าเป้มาลูก น้องอันดานี่มาอยู่กับ
ตบมือให้เขาหน่อย
ยังไงนะฮะ
เขาเป็นพิธีกร
อ๋อน้องเป็นพิธีกรรายการ Show Me Your Kids ด้วย
ค่ะ
เป็นพิธีกรสิ่งที่หนูได้ทำในรายการมีอะไรบ้างคะ
หนูได้แนะนำในการท่องเที่ยวแบบและแต่แบบอย่างๆแล้วก็เป็นพิธีกรในรายการแนะนำช่วงแต่แบบแต่ละในรายการนะคะอย่างเช่น Kiddy Tip Show Me Your Kids หรือแบบ Kiddy Model อะไรประมาณนั้นนะคะ
โอ้แสดงว่าทำหลายอย่าง
ค่ะ
แล้วเอาจริงๆความชอบของหนู หนูชอบอะไรที่สุด เรียน เที่ยว
พิธีกร
เดินแบบร้องเพลง
ชอบทั้งคู่อะค่ะ
อ๋อชอบหมดเลย ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรล่ะคะลูก
ชั้นประถมศึกษาปีที่6ค่ะ
อยู่ชั้นป .6
โอ้นี่อยากให้บอกกับน้องๆที่อยู่ทางบ้านหน่อยว่าถ้าเกิดเขาอยากเป็นแบบหนูอะลูก ให้คำแนะนำนิดนึงว่าต้องยังไงบ้าง
หนูคิดว่าความฝันของเราไม่ควรให้ใครหยุดค่ะเราอยากทำยังไงหรือแบบมีความฝันยังไงในความคิดของเราก็เป็นไปให้สุดค่ะ ส่วนใครที่ชอบด้านนี้ก็ ขอให้พ่อแม่หรือแบบด้านทางญาติของน้องๆอะค่ะช่วยสนับสนุนความฝันของน้องให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่มาไหมคะ
มาค่ะ
อยู่ไหนคะ
หนูมากับป้าค่ะ
อ๋อคุณป้า แล้วคุณพ่อคุณแม่คุณป้าสนับสนุนตั้งแต่เด็กเลยไหมลูกเท่าที่หนูจำได้
ค่ะ
ทำอะไรมั่ง เด็กๆ
ตอนแรกหนูถ่ายแบบค่ะ
อ๋อถ่ายแบบเนี่ยอันนี้คือสำคัญให้เด็กได้ลองได้เรียนรู้ในหลาย ๆ อย่างนะฮะน้องอันดายินดีด้วยนะคะวันนี้ได้รางวัลนะคะดูเหมือนคนนี้อยากจะพูดแน่ ๆ เลย
สักหน่อยไหมหนูลูก
คนนี้ต้องอยากจะพูดแน่เลย
หรือเขาอยากจะเต้น
ลองดู
สวัสดีค่ะลูกชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะลูก ชื่ออะไรคะ อ๋อ
รายงานตัวดิลูก
อ๋อ
นอกจากเห็นเขาบอกว่าจริงๆ
อ๋อน้องเอด้า
และเขาบอกว่ายังมีพิธีกรอีกหลายคนของ Show Me Your Kids ด้วยใช่ไหมคะมีคนไหนบ้างคะ
ไหน Show Me Your Kids ครับ
ที่เป็นพิธีกร
มาเลยลูก
มาเลยลูกมาเลยมาเลยครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะลูกแนะนำตัว
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อลามิดาพงศกรนพดลชื่อเล่นชื่อปันค่ะ
อีกคนนะครับน้องผู้ชายล่ะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิติพัฒน์ศาสนะครับชื่อเล่นว่าเฟสครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงยาดาวราศินค่ะชื่อเล่นว่าเอมิค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกรฤทธิ์สังทองชื่อเล่นชื่อน้องฮัตบีดครับ
น้องฮัตบี
ฮัตบีดด้านนี้เลยค่ะอีกสองคน
ฮัตบีดส่งไมค์ให้หน่อยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภรดา ภาเถียรพันธ์ ชื่อเล่นชื่อคิดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพนิดา เผ่าเถียรพันธ์ ชื่อเล่นชื่อเคสค่ะ
โอ้ หลากหลายเนาะดูแล้วแต่ละคนแบบตำแหน่งพิธีกรหน้าที่หลากหลายหนูทำอะไรในรายการจ๊ะ
อันจะรายการจะมีเป็นช่วงๆใช่ไหมคะ หนูก็จะเป็นคนบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงอะไร หรือว่าจะเป็นสุภาษิตในแต่ละวัน
โอ้ แล้วเราอะคะ
หนูจะเป็นพิธีกรคู่กับเคสค่ะ
ค่ะ
ก็จะร่วมพูดสุภาษิตด้วยกัน มีประมาณ2สุภาษิต
ไหนลองพูดนิดนึงได้ไหมว่าสุภาษิตเกี่ยวกับอะไรไหนยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
เช่นน้ำขึ้นให้รีบตัก ยกตัวอย่างประโยคมาสิ
โอเคไม่เป็นไร
นึกอยู่
กดดัน
อย่างนี้เนี่ยเราขึ้นภาพคู่ให้ทุกท่านได้ดู อันนี้คืออ่ะไหนบรรยายให้น้าฟังหน่อยสิว่ามันคืออะไรยังไง ไหนใครบรรยายได้บ้าง
ใครเป็นแผนก
เนี่ย ไหนยังไงบ้างโอ้อย่าส่งไมค์ให้กันเดี๋ยวลูกอันนี้คือ กิจกรรมต่างๆ ที่รายการ Show Me Your Kids พาไปเที่ยวพาไปนำเสนอไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องซีเรียสลูก เดี๋ยวจับแยกก่อน จับแยกกันก่อนไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวน้าพูดให้ลูก
อ๋อมีอีกเหรอ
ไม่เป็นไร ในเมื่อ น้าเชื่อว่าพวกเราอ่ะก็ต้องตามข่าวการบ้านการเมืองถูกไหมเราเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่
โอ้โห
เราเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่เฮ้ย
เอาคำขวัญดีกว่าคำขวัญ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนต้องสอนน้องก่อนเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ใครตอบได้ วันที่เท่าไหร่ลูก
8 กุมภาพันธ์
เห็นไหม เขารู้อยู่แล้วให้เวลาเขาคิดหน่อยสิ
โอเค
ให้เวลาน้องคิดก่อน
อยากได้ยินพี่เป้บอกว่าอยากรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่พูดคำขวัญของคุณชัชชาติได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้น้องเขาคิดก่อน อย่างนี้ ในเมื่อเราเป็นเด็กและเยาวชนเราเคยเห็นนักการเมืองหาเสียงไหม เคยไหมเห็นเขาออกทีวีพูดคำขวัญอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก ในฐานะวันนี้วันเด็กด้วยและเราก็เป็นเด็กเยาวชนด้วยวันนี้เป็นแบบอย่างที่ดี เราอยากให้นักการเมืองมีอะไรหรือทำอะไรให้กับพวกเราเด็กๆนักเรียนเยาวชนบ้าง
โอ้โห
หนูเลยไม่อยู่ที่หนูแล้ว
มาก
ไม่อยู่ที่หนูแล้วหนูอยากได้อะไรอ่ะ อยากให้เดี๋ยวออกมาตรงนี้ อยากให้นักการเมืองทำอะไรมีนโยบายอะไรให้กับเด็กๆบ้างอ่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มขอเป็นเด็กได้ไหมขอเป็นไอเดียก่อนอ่ะเพิ่มวันหยุดค่ะหนูอยากได้วันหยุด
เห็นไหม
เด็กหญิงไหม
เด็กหญิงไหมอยากได้วันหยุด
อยากได้วันหยุดค่ะ
หนูอยากได้อะไรหนูอยากได้อะไรให้รัฐบาลนายกทำอะไรให้เด็กๆบ้าง อ่ะเฮ้ยยากไปเหรอเนี่ยอุ้ยตายแล้ว ยากไปเหรอ
อยากให้เพิ่ม Slurpee ในนมโรงเรียนค่ะอะไรอย่างนี้มีไปลูก
เอาอะไรหนู
อยากให้มีแจกหนังสือเยอะๆค่ะ
แจกหนังสือเยอะๆอ๋อที่มีอยู่อ่านไม่พอ
ใช่
ที่มีอยู่เนี่ยแจกมาเนี่ยน้องเขาได้มาทั้งเทอมเนี่ยอาทิตย์เดียวน้องเขาจะอ่านหมดแล้ว
ดูจากการใส่แว่นน้องเขาชอบอ่านหนังสือ
แน่นอน
ได้อะไรลูก
ก็ที่พวกหนูอยากได้หนังสือเพราะว่าพวกหนูทำ เรียกว่า ยอดนักอ่านค่ะ
อ๋อ
เข้าธีมเข้าคอนเซ็ปต์
เป็นแบบชมรมยอดนักอ่านอะไร
คือหนูต้องเขียนหนังสือประมาณ75เรื่องส่งให้ หอสมุดค่ะ
จริงว่านี่เป็นกิจกรรมของสตรีวิทย์หรือว่าไงลูก
ก็เป็นส่ง สตรีวิทย์ส่งให้
อ๋อเป็นกิจกรรมของโรงเรียนแล้วก็ทำส่งใครนะ หอสมุด
หอสมุด
เป็นจริงๆมันเป็นของ ประเทศเลยก็ได้ค่ะ
โอเคมาน้อง กรกิจ กรอะไรนะลูก
กรลิศครับ
กรลิศโทษที
หนูถือไม้นิดนึงลูก
กรลิศ
อยากได้อะไรในวันเด็กถ้าเกิดขอรัฐบาลได้
สิ่งที่อยากให้มีนโยบายใช่ไหม
ยกไม้หน่อยลูกติดปากหน่อย หมดเวลา
โอเค ให้เวลาคิดใหม่
ตอบได้ดีมาก เดี๋ยวล้อเล่นให้น้องคิดก่อนอ่ะหนูค่ะลูก
อยากให้โรงเรียนเรียนน้อยลงสัก2วิชาค่ะ
นี่แหละ เอาใครเห็นด้วยบ้างเด็ก
ๆอีฉันค่ะ
เดี๋ยวใครเห็นด้วยกับน้องคนข้างหน้าบ้างอยากให้โรงเรียนเรียนน้อยลงสัก2วิชา
เย้มีไหมยกมือมีไหม
ข้างหลังเขาบอกไม่หนูขอไม่นี่คือไม่ใช่ว่าให้เรียนเพิ่มขึ้นนะ
หนูขอนั่งแล้วค่ะ
ขอแบบเรียนน้อยลง5วิชาเลยข้างหลังบอกนะฮะ
อยากได้อะไรไหมลูก
ยังไงลูก ดีมากลูกนั่นแหละสิ่งที่เด็กๆต้องการไปที่กรลิศลูก
อยากได้อะไรจ๊ะ
อยากได้อะไรลูก โอเคมา
ไม่มีน้องผู้หญิงบ้าง
มา
น้องรามิ
ดาลูกไป
หนูก็อยากได้สวัสดิการดีๆค่ะแบบ มีขนมแจกอะไรอย่างนี้
มีขนมแจก
อยากได้ขนมขนมก็มาค่ะ
โอ้โห
จากอะไรนะคะคุณแม่ ข้าวเกรียบ SB นี่ค่ะอยากได้ขนมรัฐบาลไม่มีนะแม่นัดให้มาค่ะอยากได้ขนมขนมก็มา
ลูก อุ้ยคนนี้สวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่ชั้นอะไรครับลูก
ป.1 ค่ะ
อยู่ชั้นป.1 เหรอครับลูก โรงเรียนอะไรครับลูก
มงฟอร์ดครับ
มงฟอร์ดเหรอครับลูกเอ้ยมงฟอร์ดนี่ จังหวัดอะไรนะลูก
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่นะครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับลูก
สตาร์ทค่ะ
ชื่อสตาร์ทนะครับอ้าว คำขวัญวันเด็กท่องมายังครับลูก คำขวัญวันเด็กว่าอะไรครับลูก
รักชาติไทยใส่ใจโลก
รักชาติไทยใส่ใจโลกถูกไหมครับ ถูกไหมครับ
ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เหลืออีกคนหนึ่งเขาอยากได้ยินเสียงน้องเวลาพี่เป้
ไหนน้องเวลาอยู่ไหนฮะ น้องเวลาอยู่ไหนครับลูก
น้องเวลาค่ะ
อยู่ น้องมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้มาข้างหน้าหน่อยลูกเดี๋ยวกล้องล้วงมาไม่ถึงลูกมา แนะนำตัวหน่อยลูก ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงเวลาทองใหญ่ค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะลูก
โรงเรียนเซนต์โยเซฟระยองค่ะ
เซนต์โยเซฟระยองชั้นป.อนุบาล
3ค่ะ
อนุบาล3
ค่ะ
อนุบาล3อยู่ในรายการ Show Me Your Kids ด้วยไหมครับอ๋ออยู่ใน Show Me Your Kids ชอบอะไรในรายการ Show Me Your Kids คะลูก หนูทำอะไรใน Show Me Your Kids
ชอบพูดกับ ดาราค่ะ
อะไรนะลูก
ชอบพูดกับดาราค่ะ
ชอบพูดกับดาราโอ้อย่างนี้ชอบคุยกับน้าเลยสิ ชอบคุยกับน้าไหม ใช่ไหมชอบคุยกับน้าไหม อุ้ยอุ้ยนะน้องเขาบอกเริ่มไม่แน่ใจเลยดูสิไม่น่าถามเลยไม่น่าเล่นตัวเองเลยโอเคขอบคุณนะคะเอาเนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะครับผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะวันนี้คุณผู้ชมค่ะที่เห็นน้องๆได้รับขนมนะคะนี่ก็ขอบคุณด้วยนะคะไดโนพาร์คจาก SB นั่นเองนะคะและหนึ่งในนั้นวันนี้ประธานของเราท่านได้แจกขนมให้เด็กๆด้วยนะคะเมื่อกี้ แล้วก็มีกระเช้าที่ระลึกนะคะจากรายการมอบให้ด้วยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
แล้วก็แม่นัทนะคะผู้จัดของเรา
นี่นะฮะ เชิญเลยครับ แม่นัทนะครับ
ค่ะ
กับพี่อะไรนะฮะ
พี่อ้อค่ะ
แม่อ้อ
แม่อ้อกับแม่อ้อผู้จัดรายการ Show Me Your Kids แม่อ้อแม่อ้อ
วันไหน
แม่อ้ออ่ะแม่อ้อพูดหน่อยเชิญชวนดูรายการหน่อย
ฝากติดตามรายการ Show Me Your Kids นะคะเป็นรายการที่เปิดพื้นที่ให้เด็กๆนะคะได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
วันไหน
วันอาทิตย์นะคะ 7:30 ถึง 8:00 ค่ะทางช่อง 5 ค่ะ
กดหมายเลข
กดหมายเลข 5 ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับรายการ Show Me Your Kids ไปดูความสามารถของเด็กๆกันเอ๊ะอย่างนี้คนดูที่บ้านอยากจะแบบส่งเสริมเด็กๆมาร่วมสนุกในรายการได้เหมือนกันไหมครับ
ค่ะสามารถติดตามได้ในที่เพจ Kiddy Time นะคะ
Kiddy Time
ใช่ค่ะ
นะครับเอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณนะฮะท่านพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีแล้วก็ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่ได้รับและได้เป็นเยาวชนดีเด่นนะครับแล้วก็มาร่วมงานวันเด็กที่ช่อง 5 ได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงเลยวันนี้เราทั้งหมดลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีครับ